โอ้โหทองเพชรทำไมทองเพชรอะไรทำไมลูกกอด
อืม
พี่หัวไม่อยากไป
อืม
เอาให้กอดไหมกอดไหมเพชรกอดไหมทั้งอ้อยทั้งอันนี้กอดสูงๆ กอดโอ้ย นี่ครับน่ารักมากหอมแก้มหอมแก้มหน่อย
อืม ไอ้ทองเพชร
หอมแก้มมากขี้อ้อนมากเลยครับนี่
โอเคครับ
วันนี้คุณหัวมาอะไรวันนี้ทำไมไม่ได้ให้ทองเพชรกอด
ครับมาเล่นกับมาอ้อยครับผม
มาอ้อยโอ้ต้องขอขอบคุณครับผมแม่ FC นะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้
เอาไว้ที่ซื้อให้
ที่
น้องบัวบานนะครับ
ซื้ออ้อยให้น้องบัวบานนะครับวันนี้เอาจัดการ
ครับได้มาเอาแล้วครับ
นี่ครับผมเตรียมไว้ให้บัวบานแล้วครับลูกพี่ใหญ่เรานะครับผม
นี่นะครับ
วันนี้ก็ ให้ควานหัวนะครับ โอ้โหยอดเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผม โอ้โหอ้อย วิตามินดีนะครับสดๆจากไร่เลยนะครับนี่ ดูใบก็รู้นะครับ คนหัวก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับนี่
ครับผมแต่อาหาร ให้ช้างกินก่อน
ยังไม่พอเท่านี้นะครับผม
โอเคครับผม
ยังมีอีก
อะไรครับผม
นี่ไงบนรถไง ไป นี่ครับเราก็แจก หญ้านะครับพ่อเป็นคนไปเอาหญ้ามาให้ซุ้มเขียวนะครับ นี่ เลือกเลยครับผม ตัวนี้ไม่สดนะครับ นี่ครับ ครับผม ขึ้นไปแล้วครับคุณหัว เดี๋ยวนี้รูปหล่อแล้วคุณหัวเนี่ย ครับผมหญ้านี่ก็ ไม่สดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นหญ้าอบนะครับผม เป็นหญ้าอบสมุนไพรนะครับนี่ ครับกินแล้วมีความสุขนะครับนี่ หญ้านี้ กรอบนะครับนี่กรอบอบแล้วกรอบนะครับนี่
ครับผม
<laughs> เอามาเลย เอาไว้ลำพูนด้วยบ่
ครับผม
โอ้เอาเยอะอีกหัว คุณหัวพักก่อนนะครับ เอาลงมาเลยเอาเยอะๆเลยเอาเท่าไหร่ก็เอาไปเลย ถ้าลูกพี่บัวบานเนี่ยเอาเต็มที่เลยเอาให้อิ่ม
แต่ก็
เอาเดี๋ยว ค่อยมาดึงเอาข้างล่างก็ได้หรอก นี่ครับเป็นหญ้าที่สวนสัตว์แจกนะครับพอดีพ่อเป็นผู้ไปเอามาให้นะครับ ก็จะมารอนะครับเอามาไว้ตรงนี้ครับรอให้คุณเขียวมาเอานะครับหรือก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไปส่งครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ดึงเลยครับ โอ้โหคุณหัวแข็งแรงมากนะครับเนี่ย เอาหนึ่ง สองสาม โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย อบน้ำผึ้งนะครับกรอบกรอบ
ผมน้ำผึ้ง
กินแล้วมีความสุขนะครับหญ้าโปรตีนดี ได้ทั้งอ้อยได้ทั้งหญ้านะครับวันนี้ ก็ อยู่กับซุ้มเฉียวมานานนะครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็ ครอบครัวทองเพชรเราก็ พึ่งพาซุ้มเฉียวนะครับ มีอะไรก็ช่วยๆกันนะครับ กินข้าวติหัว
กินแล้วครับผม
คุณหัวว่ากินข้าวแล้ว
แล้ว โอเคครับผม
โอเคนะ
โอเคครับ
เอาไป บอกลาก่อน ต้อง ไปหาทองเพชรก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อได้งานออกงานอีเวนต์นะครับ ทองเพชรรักคุณหัวมากนะครับ เอา ทองเพชรกอดคุณหัวหน่อยลูกกอดคุณหัวหน่อย กอดสวยๆโอ้โหน่ารักมากกอด
เออ
น่ารักมากนะครับผม นี่ครับรอมุมนะครับโอ้โหทองเพชรก็กอดไว้สวยๆสวยๆลูกโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับผมอ้าว
ครับผม
หอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้ม
เอาเงี้ยเลย
หอมแก้ม หอมแก้มดีนะครับนี่หอมแก้มนะครับโอ
โอ้เค
เอานวดนวดนวดหันหลังหันหลังนวดนวดนวดดิ
เอาเงี้ยเลย
นวดเอานวดดิ นวดให้คุณหัวหน่อย โอ้โหนวดอีกนวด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 ดีดีแรง
โอเคครับผม
มีแรงไหม
โอเคครับมีแรงนะครับ
มีแรงแล้วเนี่ย
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับอ้อยนะครับผมกับย่านะครับผมครับ
ครับผม ครับผม ก็เอาไปให้ บัวบานนะครับ ครับบรรยากาศวันนี้ก็ แดดเลยครับ ฝนไม่ตกนะครับก็ร้อนอบอ้าวเป็นธรรมดานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับช่องพลายทองเพชรนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย